สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านwichienramyangyontนะฮะซึ่งลูกค้านะฮะได้มา ติดตั้งนะฮะโช๊คTEINนะฮะ เป็นตัวธรรมดานะตัวดูด้า ครับก็สำหรับคันนี้นะฮะเป็นตัว HRV นะฮะ ซึ่งกำลังทำการติดตั้งนะฮะ เดี๋ยวเรามารอชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม นี่ก็ติดตั้งด้านหลังเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน นี่ ครับ ครับสำหรับคันนี้ก็ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะในส่วนของ HRV นะฮะปี 2014 ซึ่งได้ใส่เป็นโช๊คTEINนะฮะดูด้า นะฮะก็สำหรับท่านใดนะที่อยู่ในละแวกโซนอีสานใต้ในจังหวัดสุรินทร์นะฮะ ก็ฝาก ผลงานด้วยนะฮะก็มาสามารถที่จะเข้ามาติดตั้งที่ร้านได้เลยนะฮะโช๊คTEINนะฮะได้ทุกตัวนะฮะ ครับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ